โรคที่เกี่ยวกับเรื่องของความเสื่อมเข่าเสื่อม
ครับ
พบเยอะใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับเยอะมากผมคงไม่จำเป็นต้องพูดถึงสาเหตุ
ค่ะ
เราเพิ่งจะพูดวิธีการแก้ไข
ค่ะ
ยังไม่มีใครพูดถึงว่าวิธีการแก้ไขคือไปทำให้เม็ดเลือดขาวสร้างสารภูมิคุ้มกันให้สมดุล
ค่ะ
นะของเราทำเช่นนี้แล้วก็มีการทดสอบชัดเจนในอาสาสมัครที่ใช้แคปซูลของเรา4แคปซูลต่อวัน
ค่ะ
ในวันที่15ก็ ตรวจเลือดเม็ดเลือดขาวแล้วก็พบว่าไอสารที่ทำให้เกิดปัญหาข้อเข่าเสื่อมเนี่ยคือสาร3ตัวนะครับก็คือ TNF alpha interleukin 6 และ interleukin 17นะฮะสาร3ตัวเนี่ย
ค่ะ
ทำให้ข้อเข่าเสื่อมทำให้เกิดการอักเสบ
มันมีมากไป
แล้วก็ทำลายกระดูกนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการที่เราทำก็คือต้องมีสูตรที่ใช้ลดการหลั่งสาร3ตัวนี้
ค่ะ
ในภาพเราจะเห็นว่าจากการที่เรามีสารเท่ากันในระหว่างกลุ่มอาสาสมัครและกลุ่มอาสา
ค่ะ
ของควบคุมนะจะพบว่า15วันเนี่ย ไอ้กราฟสีแดงซึ่งวัดได้จาก เม็ดเลือดขาวของผู้ที่ใช้นวัตกรรมของเราลดลงมาทั้ง 3ตัว
ชมพูเข้มใช่ไหมคะคือใช้นวัตกรรมแอปโก้
ใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นเมื่อต้นเหตุมันหายไป
ค่ะ
อาการดีขึ้นไหมครับย่อมจะดีขึ้นยกเว้นว่าคนคนนั้นมาจากดาวอังคาร
ค่ะ
เพราะเม็ดเลือดขาวของเราเหมือนกันนะครับโอเคทีนี้ การที่เราลดสารที่ทำให้กระดูกเสื่อมเนี่ยหรือทำลายกระดูกเนี่ยลดลงนวัตกรรมเชิงภูมิคุ้มกันเขาบอกว่าเมื่อเป็นเช่นนี้จะมีกระบวนการสร้างกระดูกเกิดขึ้นเขาเรียกออสซิโอบลาสนะครับซึ่ง
ค่ะ
กินต่อไปเรื่อยๆ กระดูกก็จะมีการมีกระดูกพรุนทั้งหลายแหล่ก็จะมีการแก้ไขด้วย
จะแข็งแรงขึ้นไอ้ความพรุนก็จะ
ครับ หมดไป
หมดไป
ครับ นะฮะ
นอกจากจะไปลดภูมิคุ้มกันให้มันที่มากไปให้มันสมดุลแล้วก็ยังไปทำให้กระดูกมันแข็งแรงขึ้นด้วย
ใช่ครับครับภาพ 14
มีไหมคะคนที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมแล้วมาใช้
ครับ
นวัตกรรมแอปโก้
จริงๆมีเป็นพันเลยนะฮะ
ยกตัวอย่างมาสัก10 คนได้ไหมคะ
ดูภาพ 14นะครับภาพที่14และ15นะครับ
ค่ะ
เราจะเห็นว่ามีทั้งไทยและเทศนะครับ11 12 ปีแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นสิ่งที่ ไม่เคยผิดหวังนะฮะจากที่ได้รับความจากเสียงบ่นจากผู้บริโภคเลยนะครับ
อันนี้เป็นกลุ่มที่มีชื่อเสียงเรียงนามจริงๆซึ่งคุณผู้ชมถ้าไปเจอตัวก็สามารถไปสอบถามได้เลย
แล้วก็ ครับ ครับ